หลักฐานที่ใช้แสดงตน และอุปกรณ์ที่อนุญาตให้นำเข้าห้องสอบ
สวัสดีครับท่านผู้ชม เอกสารหรือหลักฐานที่ใช้เป็นหลักฐานในการเข้าห้องสอบก็คือ บัตรประชาชน หรือบัตรประจำตัวนักเรียนที่มีรูปถ่าย หรือบัตรที่ออกให้โดยหน่วยงานราชการที่มีรูปถ่ายตัวจริง และต้องไม่หมดอายุนะครับ อย่าลืมตรวจดูบัตรประชาชนของน้องๆด้วยนะครับ ว่ายังไม่หมดอายุหรือชำรุดเสียหาย เนื่องจากจะเป็นการขาดหลักฐานสำคัญที่บ่งบอกถึงตัวตนของน้องๆนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการสอบ สทศอนุญาตให้นำเฉพาะปากกาลูกลื่น ดินสอ สองบี ยางลบ และกบเหลาดินสอเท่านั้นเข้าห้องสอบ เพื่อให้การดำเนินการจัดสอบเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โปร่งใส มีความยุติธรรม ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ไอ อี ที เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับ
สร้างสรรค์นวัตกรรมที่ทันสมัย เพื่อให้คนไทยทุกคน ทดสอบถึงการศึกษาทดสอบ